สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Intern Daily ค่ะ วันนี้พวกเรา4คนนะคะมารวมตัวกันนะคะ เพื่อที่จะ มา Reaction BLACKPINK ที่ได้กลับมา
แบ็คพิง
comeback อีกรอบหนึ่งซึ่งเรารอกันมาเนิ่นนานมากแค่ตัวอย่างก็คือแบบ สะดุ้งแล้วอะ
ตื่นเต้นแล้วคืออยากดูแล้ว
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราดูมาแบบเอ้ยเกือบ2 ปีที่แบบรอคอยเนอะปะแล้วแบบ
อืม
ไม่หลับไม่นอน
ไม่หลับไม่นอน
คือนั่งรออยู่อย่างนั้นเลยเหรอ
ตื่นเต้นตั้งแต่ประกาศ comeback นี่คือแบบโอ๊ยไม่หลับเลยรอว่าเขาจะปล่อยเซอร์ไพรส์อะไรมาตลอดใช่
ก็คือไม่นอนเลยก็คือไม่นอน จริงเหรอ ก็คือรอสี่ทั้งวันไม่นอนเลย
ใช่ไม่นอนเลย24 ชั่วโมง เออ
แต่นี่อาจจะไม่เท่านั้นแต่ว่าแค่ตัวอย่างอะที่ปล่อยมาแต่ละอันอะคือแบบมันดีมากมันทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยเมื่อไหร่เราจะได้เห็นวิดีโอแบบเพลง
เออก็เอาสิ
music จริงๆสักที
นี่คือใครนี่คือโค้ชสี่สาวแบ็คพิงเหรอ
ใช
ใช่
่
อ่ะก็
ใช่ด้วยนะ
แนะนำตัวก่อนไหมว่าเราคือใครอะไรยังไงพวกเราเด็กฝึกงานนะคะ
ด้วยนะ แนะนำตัวก่อนเลย
ของบริษัทดาราเดลี่ คนแรกคือใครคะเนี่ย
ชื่อหยกค่ะ
แล้วบทเป็นใครคะ
เป็นเจนนี่ค่ะ
เลือกแล้วเลือกก่อนเลยนะคะ
ไม่ทันแล้ว ได้ได้ สวัสดีค่ะ ชื่อกอตจินะคะ เป็นโรเซ่ค่ะ
สวัสดีครับน้องโจตัวดีครับรับบทเป็นลิซ่าครับ
เออ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะก็ รับบทเป็นใครไม่ได้ก็ต้องเป็น
เป็นใคร จี
จีซู ใช่ไหมอืม
ตอนเนี้ยเรารอมานานแล้ว แล้วเขาปล่อยเพลงไปเมื่อ
อืม
11 โมงที่ผ่านมา ไม่อยากรอแล้วว่าตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว
ใช
อยาก่ดูแล้วตอนนี้เลย
อดใจรอไม่ไหวแล้วนะคะ
พี่ลีรอไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
อืม
เออ
พร้อม
ข้างหลังอยากดูไหมคะ
โอเค
เออ โอเคงั้นเรามาเริ่ม
อ่า
react กันเลยค่ะ
โอเคเริ่มเลย
มีขนลุก อุ้ยพินมึงโอ้โหจีซูโชว์พินเลยอะมึง โอ้โห ดูแบบเหมือนแม่มดมากเฮ้ยมึง รถ โอ้โหเดินแบบ แดงไหน
นี่คือแดงไหน
แดงไหน
โอ้ยพรมแดงมาเลยจ้ะ
โอ้โหลิซ่าโอ้โหมึงเอวว่ะ
เออแล้วใส่เสื้อปะ
ใช่
ตกกระจาย
โอ้
โอ้โห
โห มาพร้อมกับธรรมชาติเหมือนเดิม
ไทย มาเลยใจเข็มขัดแล้ว
มึงเป็นเรื่องสีดำหมดเลยเนาะจริงอะมึง
จีซู
อันนี้ feel เหมือนตัวเองอยู่ในเครื่องเล่นอะ
ใช่
เออ
เออสิ
เอ อ
เออ
อุ้ย
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่อะมึงแบบนิ่งๆแบบ
ดนตรีแบบมีกลิ่นของมงแม่ปะ มึงกระเทยโยกสู่ตายแล้ว
ขยับนิดเดียวแต่แบบแซ่บมาก
ตายล่าบอกเลยตายล่าครับ
เออเออเออ
โอ้พี่ลิซ่า
เออ
โอ้โห feel เหมือนฉากแบบ LA City อะไรอย่างเงี้ย
มึงเห็นขอบกางเกงในป่ะพวกมึงเห็นกันป่ะแซ่บมาก
และผู้ที่ใฝ่ฝันนะ
ใช่
แม่งรู้ด้วย
โคตรเท่อะอันเนี้ยโคตรเท่อะกูบอกเลย
ช็อตนี้คือตายได้เลยนะซื้อโลงศพได้ยัง
เป็นสาวหวาน
สมประเทศแน่นอนอะใบหน้าสวยแล้วแบบแล้วก็หน้าใสสวยจริงมึง
เฮ้ย
อุ้ยกีตาร์
เจล็อกเจล็อก
ล็อกเวอร์
เมื่อกี้พินอันนี้กีตาร์มึง
อี ลิซ่า
ชอบสุดอ่ะ
จริง เชี่ยลูกนี้ทุกคนทุกคนลุกลุก
จริง
โอ้โห
โอ้โหเดิน
สับอีกสับอีก
อันนี้คือเหมือนอยู่ในรังไหม
ในถ้ำในถ้ำอย่างเงี้ยเหรอ
เธอคนนี้เหมือนมาจากแบบโลกอีกโลกหนึ่งอีกคนหนึ่งโลกอนาคต
กินกันไม่ขาดเลย
โอ้โห
ช็อตเมื่อกี้ลิซ่าคือแตก
แสกกลาง
เออ
ตายได้ตายเลยนะช็อตเมื่อกี้เนี่ย เออ
แต่ว่าท่าเต้นเน้นเอวมากเลยนะ
เออ
สมยศสมมงเลย
ตบมือ
สมมง
ปรบมือ
คนลุก
คนลุก
เป็นไงบ้างคะทุกคนโดนพิษเวนอมเข้าไปเป็นไง
โรเซ่เหมือนอยู่ในรังแมงมุมอยู่นะ
ใช่ไหม
ใช่
ชอบซีนไหนชอบซีนไหนเอาทีละคนเลยชอบซีนไหนเริ่มจากเฟิร์น
มาเฟิร์น
หนู เอาจริงโห เลือกไม่ได้ แต่แบบคือก็ชอบจีซูแบบตอนเปิดมาก็คือปังแล้ว โอ้เลือกไม่ได้จริงๆค่ะเลือกไม่ได้
โหอันนี้ชอบหลายซีนอยู่นะแต่ซีนที่ประทับใจมากๆคือตอนที่พี่ลิซ่าแบบเงยหน้าขึ้นมามันเป็นช็อตแบบแล้วกล้องซูมเออใช่มันเป็นช็อตแบบกล้องมันจับแบบให้เด่นแบบเด่นมากๆเลยอะแล้วก็แบบซีนที่แบบว่าตอนนางแรปคู่กับ เจนนี่ใช่แบบเออมันแซ่บมากๆเลยทั้งเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบโชว์ขอบขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้โห
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวมาก
เยอะแตกไหม
ใช่แบบตอนนี้ลาดแล้วพี่ลาดไปเลย
ส่วนตัวชอบเหมือนนะชอบฉากแรปคู่ของใช่ลิซ่ากับเจนนี่แบบรอมานานมากที่แบบว่าแรปคู่แบบแล้วแบบเท่มากอะคำเนี้ยคือแบบ เกินคาดไม่คิดว่าเราจะได้เจอในแบบ
เป็นบลิงป่ะคะหนูเป็นบลิงป่ะคะ
เป็นอยู่ระดับหนึ่ง ดูเสื้อหน่อยเออ
อือหื
แล้วกูเอามาแล้วกูเอาอะไรอ่ะมึงเอาอะไรอ่ะ
อ เขินเลย
กูเอาอะไร
ชอบพี่ซูตอนที่เปิดแล้วแบบเหมือนเห็นพระจันทร์คือแบบสวยออร่ามากคือชอบมากๆ แล้วก็ชอบแบบตอนที่ลิซ่ากับเจนนี่แรปเหมือนกัน เพราะว่าแบบมันเหมือนเขาเป็นคู่แรปด้วยกันมาโดยตลอดแล้วคือมันตาดอะมันแบบก้าวใจ
อืม อ่า
มันทัช
ใช่ไหมอืม
มันทัช
ได้
ลืมพูดไปมีฉากเปิดอีกสองฉากที่แบบว่าสะดุ้งเหมือนกันก็คือฉากที่จีซูเล่นพิณแบบมันดูแบบ
เอออันนี้จริง
เปิดมาแล้วมันดูแบบขนลุกเพราะเราก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะ
คนลุกแบบน่าติดตามเนาะ
เพราะว่าในซีนตัวอย่างเราคิดอยู่ใครเล่นพิณวะแบบแต่พอเขาเปิดตัวมาเป็นจีซูโหสะดุ้งเลย
ใช่ไหม
กับอีกฉากหนึ่งตอนรถพุ่งมาแล้วเจนนี่เดินสับโอ้โห
โอ้ยเดินมาได้พรมแดงเล็กคาเป็ดเนาะ
แดง มีมแดงไหนนี่ขึ้นได้เลยนะมีมแดงไหนขึ้นได้เลยนะแบบเดินมาแบบสับๆอย่างนั้นอะ
ไม่แล้ว YG เขาไม่ทิ้งลายเลย
อืม
MV ต้องมีรถนะไม่รู้
ใช่
ใช่ใช่
จะพาเด็กไปไหนนักหนา
แล้วก็เรื่อง production ที่แบบว่าเป็นฉากของเขาอะเนาะก็เป็นฉากจริงมันแบบว่า
อืม
ไม่ทิ้งลายจริง
การ comeback ทุกครั้งมันจะเป็นเพลงแบบจังหวะทุ้มหนักๆเบสหนักๆแบบเอาแบบเปิดในผับเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงในรอบเนี้ยมันเป็นเพลงแบบค่อนข้างแบบนิ่งๆแต่มันแบบแซ่บอะมันพูดไม่ถูกอะ
อืม
มันเซ็กซี่
ใช่มันแบบเล็กๆพอแบบพอเราจะแบบท่อนฮุกปุ๊บมันจะเล็กๆพอปุ๊บแล้วมันก็เน้นขยับแบบ
ๆน้อย
มีจังหวะให้เขย่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบน้อยแต่มากน้อยแต่มากเรียบแต่โก้อย่างงี้เนาะ
อืม
กระเทยสับ
กระเทยพร้อมโอเคค่ะก็นี่เป็นการมา react ครั้งแรกของพวกเรานะคะก็จะเป็นคลิป EP ที่0ของพวกเราด้วยนะคะก็ฝากช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ daradaily ค่ะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็
นะคะ
กดกระดิ่งกิ๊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 งด้วยนะค
อ่า
ให้กับช่องของเรานะคะถ้าเกิดใครชอบนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ะ แล้วก็คอมเมนต์มานะคะว่าอยากดูคลิปประมาณไหนในออฟฟิศแบบว่าของเด็กฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
ใช่
คอนเทนต์ของเรารับรองไม่ฮาก็รั่วสักอย่าง
จริงเพราะว่าปกติเราสี่คนคือรั่วอยู่แล้วค่ะ
แน่นอน แน่นอน ผู้ชมไม่ต้องคาดห่วังเลย
ใช
อย่าคาดหวัง
ไม่ต้องคาดหวังว่า ไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้สาระอาจจะมีสาระนิดนึงแต่ว่าที่เหลือคือ
ที่เหลือ
ความฮา
เหมือนตอนนี้เหมือนรวมคนบ้าอยู่ด้วยกันอะเนาะ
ใช
จริง
่
ไม่ได้แกล้งบ้าบ้าจริง
โอเคไปวันนี้
โอเคก็
โอเค
นะคะ
สวัสดีพวกเราสวัสดี
ก็
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่างงง เออเป็นไงคอนเสิร์ตเป็น PINKVENOM อย่างปัง